นะคะ ก็มาไขข้อข้องใจหลายๆคนนะคะ เวลามาปรึกษาเนี่ยก็จะบอกว่า เอ้ย ทำไมออกกำลังกายมาสักพักแล้วกล้ามเนื้อเราไม่เห็นขึ้นเป็นลูกๆ เหมือนแบบเทรนเนอร์ที่อยู่ในฟิตเนสเลย หรือว่า เอ๊ะ ทำไมแบบพออายุเยอะแล้วตัวมันเหลวนะ ไม่ได้น้ำหนักเยอะ ไม่ได้อ้วน แต่ว่าคือจับไปแล้วตัวมันนิ่มๆเหลวๆ มันเหมือนมันไม่มีกล้ามเนื้อ อันเนี้ยวันเนี้ยจะมาไขข้อข้องใจกันว่ากลไกการสร้างกล้ามเนื้อการทำงานของร่างกายข้างในมันเป็นยังไง อันนี้เกตให้ดูนะคะ อย่างรูปนี้เข้าใจง่ายๆมากๆเลยกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมของกรดอะมิโน นะ ก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ในก้อนกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีทั้งการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อขึ้นมา และก็มีการสลายโปรตีนในขณะเดียวกัน ถ้าอัตราการสร้างน้อยกว่าสลาย เมื่อไหร่เนี่ยกล้ามเนื้อเราจะค่อยๆลดลง ถูกไหม อันเนี้ยก็คือเป็นแบบนี้เลย เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยทำยังไงบ้าง อะไรบ้างที่มันมี ความ เป็นปัจจัยที่จะช่วยได้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีเนาะ หนึ่งนะ ก็คืออาหารนะคะ ก็คือโปรตีนนั่นเอง เพราะว่าโปรตีนเป็นสารตั้งต้นนะของกรดอะมิโนจำเป็นที่มันอยู่ในกล้ามเนื้อนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการออกกำลังกาย เพิ่มความแข็งแรงสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ให้ดูเนาะ กล้ามเนื้อเนี่ยจะใหญ่ขึ้น อันนี้ให้เขาเทียบดูจากอาหารก่อนเลยเนาะ พอเราได้รับอาหารเนี่ย MPS ก็คือการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อมันจะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็ค่อย drop ลง พอกินข้าวอีกรอบ มันขึ้นอีกแล้ว เนี่ย แล้วก็ลงอีกรอบ แบบนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการได้รับโปรตีน เนาะ ทีนี้ต่อมาเนาะ มันก็จะทำงานเสริมกันกับการออกกำลังกาย ให้สังเกตกราฟอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือการรับประทานโปรตีนเนาะ สีเขียวก็คือการสร้างกล้ามเนื้อเนาะ เส้นสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย เห็นไหมเวลาเรารับประทานโปรตีน อัตราการสร้างกล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายควบคู่กับการรับประทานโปรตีนเนี่ย เนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มได้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานวิจัยเขาก็จะบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายเสริมกับการรับประทานโปรตีนเนาะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้ดี นะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายโดยที่ทานโปรตีนไม่ถึงเนี่ย มันก็จะไปดึงพลังงาน จากโปรตีนที่มันสะสมอยู่ในร่างกายไปใช้ เพราะว่าโปรตีนก็ให้พลังงานด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อที่ต้องระวังเลยเนาะ การออกกำลังกายโดยที่ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ มันก็จะไปสลายกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่ นะคะ